สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับแต่เบ้าดำครับ
มากินข้าวน้ำกันได้เห็ดปวกมาเด้อค่ะล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็คิดอยากแนวใหม่ไปอีกที่ไหมเนี่ย ตำเจียวใส่ปลาทูค่ะเฮ็ดแบบแข็งๆนะพี่น้องนะเนี่ยเบิ่ง ป่นนี่แหละป่นแข็งๆเนาะว่าเป็นแก้วดอก มึงดูได้หลายเติบได้พี่น้องงามงามดอกเห็ดน่ะ ขาวจั๊วะ อืม บ้านเมืองเพิ่นบ่ได้ก็เฮาก็สิได้กินเด้พี่น้อง ว่า เสริมเสริมติดเสื้อบางเทื่อก็คือจังเพิ่นอันเนี้ยก็
เป็นทาน
เพิ่นถานอันนี้พริกป่นนะคะเฮาก็ตำพริกป่นก่อนให้ละเอียดเนาะหรือว่าบ่ตำก็ได้เด้อพี่น้องท่านใดที่แบบว่าป่นแล้วก็ตำตำพวกปลาทูปลาหยังแล้วก็ เป็นนั่นก็เก่าแล้วเฮาก็ค่อยเอาพริกป่นราดเนาะค่ะ แต่ว่าคันเฮาตำอันนี้มันจะแดงขึ้นดี อืมปลาทูลงไปก่อน ฝนก็สิมาพี่น้อง พายุน่ะบ่หมดจากเทื่ออีหลีอะเนาะแตกบ่ปีนี้น่ะ ตกบ่ได้คือว่าตกธรรมดานี่พี่น้องตกแบบพายุเลยเด้ ฟ้าเหลื่อมแบบคือฟ้าไหม้ฝนไหม้เลยแหละ
แบบมึงจะสั่งแล้วบ่
ตกลงมาเนาะเอาอยู่ใต้ฟ้าเขาก็ต้องอยู่ไปเพิ่นก็ตกของเพิ่น แต่ว่าเว้าให้พี่น้องฟังว่าเพิ่นตกดี <laughs> เอ้าบัดนี้เราก็ตำหอมเนาะค่ะ ถ้าเป็นป่นเนี่ยเขาจะบ่มีกระเทียมนะพี่น้อง จะมีแต่หอม หรือใครอยากใส่บักเล่นก็ใส่ รสชาติกลมกล่อมไปอีกหน่อยนึง อ้าวเห็ดลงเลยค่ะโอ้งามนี่
โอ้โหฝ่าผ่า
งามเด้พี่น้องงามเด้ ตำป่นแล้วสิแบ่งไว้อยู่ใส่ถุงไว้ บ่หมด อืม เก็บผักบุ้งน้ำมาลวกบัดเนี่ย ตำเข้ากันรสเด้อค่ะพี่น้อง ได้กินเห็ดปวกเดือนกันยายน เฮ้ยแต่ว่าบางเดือนตุลาก็ยังออกเด้อค่ะ เอ้ยบางปีนะหลง บางเดือนสั้น น้ำต้ม ต้มเห็ดกับต้มปลาทูเนาะค่ะใส่น้ำปลาแดก เห็ดป่นก็บ่ได้ยากหรอกค่ะ แต่ว่าเราจะบ่เฮ็ดแหลวหลาย คุยคุยแซ่บๆ แต่ว่าแห้งใส่น้ำแห้งใส่น้ำแห้งอัน อิหยังก็ แห้งใส่น้ำก็แห้งอัน อืมปรุงหน่อยนึงบัดนี้ค่ะแต่ว่าความนัวเพิ่นก็แซ่บแล้วล่ะ อ่ะเพิ่มไปหน่อยนึงเนาะ ไปหน่อยนึง น้ำปลานิดหน่อยเพราะว่าบางมื้อต้องซีมก่อน บางเทื่อเราก็ต้มน้ำเค็มจั่งซี้ล่ะเราก็บ่นั่น ซีมซีมซีมบัดนี้ หอมลงไปค่ะเหลือแต่หอมอันนั้นก็ หอมเปรย์ หอมบัวหอมเปรย์หอมหยังก็ใส่ได้เด้อค่ะ ใส่ไปเลย อืม อืม ใส่ถ้วยได้เนาะ เห็ดเพิ่นบ่เฒ่าเนาะ เห็ดมันฉ่ำน้ำนะพี่น้องก็ว่าคือเฒ่าเด้แต่ว่าเห็ดหัวตะออกเพิ่นไปเอาบักผีพวนอยู่ เบิ่งผักบุ้งนะเอาลวกเรียบร้อยอันนี้ส้มปลาน้อยไข่เจียวค่ะ
มาครับ
นะเป็นพี่น้อง
มา
คือเก่านะคะอันนี้มาเสริมทับกับมีป่นเห็ดปวกไข่เจียวส้มปลาน้อยสาวเสริมอ้อมเนื้อเปี่ยลวกผักบุ้งนะค่ะ อืมมามาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะแซ่บๆ อืม อืม
ครับ
อุ้ยป่นเห็ดปวก อืม หอม อืม อืมอืม
ว่าอะไร
ฝนตกไปน้อง
ไม่ชอบยับด้วยไฟ
อืม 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 อ่ะ อ้อมเนื้อกับแห้งอ้วนแห้งแซ่บพี่น้อง อืม อืม บ้านเขาเสริมนี่หางเพิ่นนั่นนี่เด้อ
มาแล้วนะ
มาแล้วบัดนี้ เพราะว่ายุคคุณน่ะเพิ่นบึ้มบึ้มตะโดนล่ะ หอมแดง อืม ครับ อืม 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 เนี่ยคณะตำพริกนะ ก็จะขึ้นหนาดีดิ เหลืองอุ้ยๆคน
มาอีกแล้ว
ส้มปลาน้อยกับส้มปลาใหญ่
เยอะหมดเลย
อืม ส้มปลาใหญ่ให้กินมื้อนั้น อืม
เนี่ย
มันมัน อืม อืม อืมผม เฒ่ามาอีหยังก็บ่คือเก่าเด้พี่น้อง ขนาดว่าเฒ่ารุ่นเนี่ย มา สาวเสริมเอิ้นกล้าเอิ้นว่าประสบการณ์เจ้าของ กับการใช้ชีวิตน่ะโห
ครึ่งนึงคุณอ่ะ
เพิ่งนึง ในวิถีแบบนี้เด้อค่ะส่วนวิถีแบบอื่นสาวเสริมบ่เคยใส่ อืม
ได้
ยังน้องเนาะ เพิ่นก็ยังเคยไปใช้วิธีแบบ ไปเมืองนอกเมืองนา อืม อืม ไม่อยากแต่ตอน
เรื่อง
แต่ว่าสาวเฉิ่มเกิดมา รู้แต่ว่าเฮ็ดงานอย่างเดียว แต่น้อยแล้วแม่แต่น้อยแล้ว แม่นี่สิบอก แม่ก็ไม่ได้บังคับ แม่เฮ็ดหยังญาติผู้ใหญ่มาเฮ็ดหยัง สาวเสริมผู้หนึ่งเฮ็ดซอยหมด อืม ที่เหลือ เฮ็ดทุกอย่าง
แล้วแข็งกันจ้ะ
มันก็เฮ็ดทุกอย่างที่ว่าเด็กคนหนึ่งจะเฮ็ดได้อะพี่น้องที่เหลือ เพราะว่าแม่บ่มีเงินหยังให้เลย แต่แม่ก็พอเลี้ยงดีมา กินอิ่มอยู่ดีสมัยตลอดไม่เคยขาดแคลน เรื่องอาหารการกินนะ <laughs>
เขาเฮ็ดเองเบิดนั่น
อืม
สายก็ตำได้พื้นละร้อยห้าสิบพื้นละร้อย เขาเป็นผู้เงียนี่
อืม
บ้านไหนจำ แต่ไม่มือนี่จำศาสตร์ไป
จ้าแม่
ไปตากยา ยายาทำไปกินยา ภาพยา
ไปแล้วแม่สวนหลายเนาะ
อืม
อืม ตัวมัดลวงนี่ก็บอกพริกเป็นอย่างกันหมด
ส่วนหลายคนก็เบียนเขาคนมันนั่น
อยาก อยากแบบพริก ฉันก็ลืมเบิ่งผักบุ้งน้ำเถอะ
เป็นหยัง
เธอไปเด็ดมาจากแต่เธอก็ลวกมาแล้วนั่น
อืม
ผักบุ้งต้นนั้นสินะมันใบลายอยู่แล้วเขาต้องกินแต่ปลายๆนั้น เพิ่มทราบ อืม อืม อืม
โอ้แสบแรงอ่ะ
แซ่บสมไปหน่อยกับคน ออมกับแซ่บแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวไปอุ่นอีกเยอะ อืมอืมอืม
อืม
อืม
ป่า นี่จะมาถ่วงกูเลยพี่
อืม
น้ำโค้งขึ้นไหล
ป่นแซ่บกระดอกพี่น้องอืม
อืมจ้ะ
อืมอืม ย่างปากขอ เอาละเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้สำหรับพี่น้อง ย่านฟ้า
ตายเดี๋ยวมา
อืมอืม
อืมอืมอืม
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดแหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สมัครพี่น้องนะคะ